ค่ะ
พาไปดูอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่ต้องบอกว่าอยากจะช่วยลูกค้าไม่ขึ้นราคาเหมือนกัน แต่ว่าต้นทุนที่มันมีการสูงขึ้นเนี่ยมันก็เข้าเนื้อเหมือนกัน ก็ต้องมีการปรับไปตามสถานการณ์
ค่ะ
ที่จังหวัดสงขลาค่ะต้องบอกว่าเป็นร้านขายหมูกรอบชาชู แล้วก็ขาหมูเยอรมันค่ะเขาบอกว่าเป็นร้านดังของเมืองสงขลาเลย ก็เจอวิกฤตค่ะ
ค่ะ
กับในเรื่องของหมูแพง แทบจะถอดใจเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ บอกว่าขอ เขาเรียกต้องบอกลูกค้าว่าขอปรับราคาหน่อยเพื่อที่จะลูกค้าได้ซื้อได้ด้วย แล้วก็เราก็สามารถอยู่ได้ด้วยค่ะ ไปกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่เห็นขนาดนี้เลยค่ะ ที่ร้านหมูกรอบชาชู ขาหมูเยอรมัน ต้องบอกว่าเป็นเจ้าอร่อยร้านดังของเมืองสงขลาเลยค่ะ อยู่ริมถนนกลางเมืองสงขลา เป็นของคุณโชคชัยและคุณดารุณีแสงสุวรรณสองสามีภรรยาค่ะ ที่สู้ภัยโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งช่วงนี้ค่ะเจอกับพิษหมูแพงอีก ก็มีผลกระทบค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว เนื่องจากหมูค่ะเป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ทำหมูกรอบชาชู ขาหมูเยอรมัน โดยเฉพาะหมูสามชั้นค่ะ เป็นส่วนที่แพงที่สุดเลย ที่ใช้ทำหมูกรอบชาชู แล้วก็เป็นหมูที่สั่งมาจากฟาร์มหมูโดยตรง โดยคุณโชคชัยค่ะเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้หมูแพงได้รับผลกระทบเยอะมาก ต้องปรับขึ้นราคา แต่ขึ้นไม่มากค่ะ ให้ลูกค้ายังสามารถพอซื้อได้ ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจ โดยขณะนี้หากซื้อยกขาค่ะ ปรับขึ้นขาละ 30 บาท เกี๊ยวค่ะขึ้นกล่องละ 5 บาท หมูกรอบชาชูขึ้นขีดละ 20 บาท ในส่วนของลูกค้าค่ะก็ลดลง เพราะว่าช่วงนี้หมูแพง แต่ว่าไม่เฉพาะแค่หมูแพงนะคะ ทุกอย่างแพงไปหมดเลย หลายๆ คนก็ต้อง save เงิน save ค่าใช้จ่าย อีกทั้งค่ะก็ใกล้จะตรุษจีนแล้วด้วย แต่ก็ยังพอขายได้ค่ะ แม้ไม่ดีเท่าเมื่อก่อน โดยร้านเนี่ยจะขายตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ในวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทยอยมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ และในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ก็ยังไม่ทราบว่าหมูเนี่ยจะมีการปรับราคาขึ้นไปอีกเท่าไหร่ ซึ่งก็ต้องติดตามดูราคาหมูกันต่อไปค่ะ ว่าจะสูงจนแตะถึง 300 บาทหรือไม่นั่นเองค่ะ